ใช่ก็ ไม่อยากให้ทุกคน มานั่งพูดว่าเอองูนไปกับคนนี้เป็นแฟนกับคนนี้แน่เลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าผมได้ตกลงถ้าได้ไปถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ ผมไม่จำเป็นอะไรต้องมีที่ต้องปกปิดมากเลย ชีวิตมันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน ว่ามันซับซ้อนขนาดนั้นครับ ผมก็เลย ถ้าวันหนึ่งผมไปกับใครสักคนมันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกัน ทุกคนมันก็ต้องมี สิ่งที่ ทำให้ตัวเองมีความสุขบ้างครับ ไม่มีอะไรผมแค่อยากพูดเฉยๆ มันหลายครั้งแล้วค่ะผมสงสารเขาสงสารคนที่จับโยงพอไปกับมาร์คก็จับใส่กับมาร์คพอไปกับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็จับใส่ ตอนนี้ผมก็เลยไม่อยากเล่นกับใครแล้ว ผมขออยู่กับอัลปาก้าแค่อย่างเดียว ตื่นเช้ามามาดูความน่ารักของมันก่อนนอนก็มาดูความน่ารักของมันแล้วก็นอนกอดมันแล้วก็นอนซะ